สวัสดีค่ะพวกเราสองคนพี่น้องใบเตยในช่องน่ารัก
สวัสดีค่ะ ใบตอง น่ารัก Channel
Channel วันนี้นะคะเราจะมารีวิวอะไรกันคะใบตอง
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวกล้องวงจรปิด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 
กล้องวงจรปิดอันนี้นะคะก็คือเราเนี่ยสั่งมาจาก Shopee ใช่ไหมคะใบตอง
ใช่
อันนี้ นี่นะคะทุกคนกล้องวงจรปิดนะคะ เอฟ เอ็น เค Vision นะคะ
ตัวเดียวกันเลย
ตัวนี้นะคะราคา สามร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะทุกคนนี่เลยนะคะเป็นกล้องวงจรปิดเลนส์ เอช ดี ห้าล้านนะคะรับประกันหนึ่งปีด้วยของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
โอ
อัน้นี้เป็นกล้องวงจรปิดไร้สายใช่ไหมคะใบตอง
ใช่ค่ะเป็นกล้องวงจรปิดไร้สาย
นี่นะคะ
แบบไม่มีสาย
ก็คือแบบสามารถพูดโต้โต้ตอบกันได้ด้วยสามารถหันกล้องไปมาได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แบบ ใช่ค่ะแบบอยู่ไกลมากแค่ไหนนะคะก็
ใช้ผ่านแอปเนาะ
ยัง ใช่
สามารถควบคุมได้ผ่านแอป
ก็ยัง ใช่
ยู ซี นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันเลยดีกว่า
ใช่ ใช่
นะคะ
แกดูกันว่ามันคืออะไร
นี่นะคะก่อนอื่นเลยก็จะเป็นคู่มือนั่นเองนะคะคู่มือเขาก็เป็นภาษาไทยแบบว่าง่ายๆเลยเนาะคู่มือฉบับย่อข้างหน้าข้างหลังเหมือนกันไหมเนี่ยอันนี้ก็คือนี่นะคะนี่เลยค่ะก็คือเป็น
มันเป็นยังไง เป็น
แนะนำสินค้าอย่างนี้นะคะแล้วก็มีดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ยู ซี ที่เราสามารถมองเห็นได้แบบเรียลไทม์เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือแล้วก็สามารถหมุนดูรอบๆได้ด้วยไม่ใช่แค่แบบว่าตรงนี้ปุ๊บก็หยุดนิ่งเนาะเราสามารถบังคับได้ว่าไปทางนี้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 แล้วก็เราสามารถโต้ตอบกับโต้ตอบกันได้ด้วยก็คือแบบพูดจากตรงอยู่ตรงไหนก็สามารถพูดโต้ตอบมาได้นะคะ
แล้ว ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแบบอยู่แบบไกลๆแบบไกลๆเลยอะค่ะแบบไปไปไปแบบไป
แค่มีแอปใช่ไหมคะสามารถดูได้เลยเนาะพูดได้ด้วยเจ้าตัวนี้นะคะเขาก็ต้องทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยใช่ไหมคะใบตอง
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วมาเรามาแกะดูกันเลย
อู้ นี่คือ
<laughs> นึกว่าจะเป็นกล้องเลยอันนี้นะคะก็จะเป็นสายเสียบนั่นเองนะคะเสียบแบบเราต้องเสียบไว้ตลอดเนาะเสียบไฟ
<laughs> ซ้าย ใช่
นั่นเองอันนี้เขาจะมีเป็นหัวกับเป็นสายนะคะ ต่อไปเป็นตัวเจ้ากล้องวงจรปิดของเรา
ว้า
ทาดานี่เห็นไหมน่ารักไหมเป็นตอง
ว ใช่
มันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ใช่
<laughs> ดูหน้าตาเขาสิน่ารักมากแล้วคือสีขาวเนาะมันสวยมันไม่แบบลกตาอะไรอย่างงี้นะคะ
แล้วก็ ใช่
อันนี้น่ารักมาก <laughs> น่ารักเหรอ
น่ารัก
แล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ
แล้ว
ใช้เนี่ยใช้งานได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีลำโพงอยู่ข้างหลัง นี่
นี่นะคะ
นะคะ
สามารถเห็นได้หมุนได้ด้วยปั๊บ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 
หมุนได้ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองโชว์กันเลยดีกว่า
ใช
เราไปดูภาพที่จะแสดงกันเลยนะคะทุกคน
่ ใช่ค่ะ
ไปตัวนี้นะคะก็จะเป็นกล้องที่อยู่ในบ้านของเรานะคะ ก็สามารถเห็นได้รอบๆเลยเนาะ
ใช่
ใช่แล้วนะคะ
ใช่
เราติดไว้สองตัวก็คือข้างในบ้านกับข้างนอกบ้านใช่ไหมคะพี่ตอง
ใช่ค่ะ
ใครทำอะไรก็เห็นหมดเลย <laughs> ข้างนอกต่อไปเป็นตัวข้างนอกนะคะ
<laughs>
ข้างนอกก็สามารถหมุนได้รอบๆ เห็นรอบๆเลยเห็นวิวรอบ่กว้างนะคะ
ใช
จะดูฝั่งนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็หมุนไปได้หมดเลยใช่ไหมคะใบตอง
ใช่ค่ะ
เรานะคะก็ดูผ่านแอป YouSee นะคะ Y O O S E E นั่นเองนะคะ
ใช่
กล้องตัวนี้นะคะ ตอนกลางคืนก็ยังสามารถมองเห็นได้อีกใช่ไหมคะตอนแบบมืดๆเนาะ
ใช่ ค่ะ มืดมืดแบบ
เราเคยลองแล้ว
เราเคยลองแล้วแบบปิดไฟหมดนี่เลย
ก็ยังมองเห็นใช่ไหม
ใช่ยังมองเห็นแบบ
แบบมันจะเป็นไฟแบบยังไงนะ ที่ใบตองเคยดู
มันเหมือนเป็นเลเซอร์ แต่มันไม่ใช่เลเซอร์อะค่ะ มันเป็น
เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะ
มันเป็นเหมือนสีแดงๆ เออ
เออประมาณนั้นแหละมั้ง
สีแดงอะ
ไม่รู้เหมือนกันจะไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราลอง
<laughs> ใช่
ทำให้เพื่อนดูกันนะคะ นี่นะคะก็คือคุณสมบัติของเขาก็เขียนไว้ตรงนี้แบบสรุปย่อๆเลยใช่ไหมคะแบบว่า
ใช่ แบบไม่ต้องอ่านเยอะเลย
Network เอช ดี สามร้อยหกสิบ องศา พาโนรามานะคะ สามารถพูดคุยได
ได้
นั่น้ เองนะคะ โหมดกลางคืนก็ได้ใช่ไหมคะใบตอง
ใช่ค่ะ มองเห็นได้
ใช่แล้วนะคะมีไฟตอนกลางคืน
ได้เราต้องเคยลองแล้ว
ตอนมืดๆอะไรอย่างนี้นะคะ
ตอนมืดๆใช่
แต่ไม่มีแสงเนาะ
ก็ถ้ามีอินเทอร์เน็ตนะคะ เราแบบไกลเท่าไหนนะคะ ก็แบบไกลแบบสิบร้อยโลอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือสามารถ เอ่อ คือสามารถแบบ
พูดคุย
พูดคุยได้นะคะ แล้วก็
ใช่แล้ว
แล้วก็คนที่อยู่ข้างในบ้านเนี่ย ไม่ได้ออกไปเหมือนคนที่ เอ่ออยู่ข้างนอกนะคะ ก็สามารถพูดคุยกับเราได้นะคะ
แค่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ พกไปก็สามารถใช้ได้แล้ว แค่มีแอป ยู ซี นะคะ ก็สามารถโหลดขึ้นมาเชื่อมต่อกันนะคะ แล้วก็ดูได้เลยใช่ไหมคะใบตอง
ดู ด่านกล้องเล็กกระจิ๋วนี้ได้
ใช่เลยนะคะ ตัวเล็กแต่ว่า
ดูแบบ
พลังงานยิ่งใหญ่
ใช่แบบดูได้ชัดมากเลย
ใช่เลยนะคะ เห็นชัดแจ๋วเลย
ใช่
ค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากได้กล้องวงจรปิดนะคะ คุณภาพดีๆแบบนี้นะคะ
ใช่
สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee เลยใช่ไหมคะใบตอง
Shopee นะใช
เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ
่ ใช่
ใต้ description ตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
และช่วงนี้นะคะทุกคนอันนี้เรื่องสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ Shopee เนี่ยเขาก็มีส่วนลดมากๆเลยใช่ไหมคะใบตอง
ใช่ ใช่
ส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
ในแคมเปญ Shopee หกหก นะคะ Greatest Brand Celebration นะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปมีส่วนลดมากมายนะคะ เข้าไปซื้อสินค้านะคะ แล้วก็ใช้ส่วนลดกันใช่ไหมคะใบตอง
ใช่ค่ะ
แคมเปญนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ หก มิถุนายนเลยใช่ไหมคะใบตองโอ๊ยได้ยินเสียง
ใช่ค่ะ
Shopee พอดีเลยนะคะ
โอ้
แล้วก็เป็นแฟนคลับ Shopee เหมือนกันนะ
<laughs>
ค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะ ไปซื้อนะคะ แล้วก็ใช้ส่วนลดในแคมเปญ หกหก กันนะคะ เดือนนี้วันที่
ใช่
หก เดือน หก นั่นเองนะคะ หก มิถุนาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แคมเปญดีๆแบบนี้นะคะ เขามีทุกๆเดือนเลยใช่ไหมคะ เดือนหน้าก็จะเป็นอะไรคะใบตอง
เดือนหน้าก็จะเป็น
เดือนเจ็ดใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็นวันที่ เจ็ด เดือนเจ็ดนั่นเองนะคะ
เดือน
สำหรับเดือนนี้ก็เป็น หก เดือนหก เดือนหน้าก็เป็น เจ็ด เดือนเจ็ด นั่นเองค่ะทุกคน
ใช่
อย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้กันนะคะ ก็คือเป็นได้ส่วนลดมากมาย ได้ซื้อของอีกด้วยนะคะ คุ้มมากๆ คุ้มสุดๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อบ้างเลยนะคะ
อืม
<laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสองคนพี่น้องด้วยนะคะ
บ๊ายบาย